สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่เรื่องราวดวงความรักรายเดือน กุมภาพันธ์ กุมภารักแหมวันนี้เราจะมีเรื่องราวความรักอะไรมาเสิร์ฟให้กับชาวแต่ละราศีนะคะ คนที่อยู่ในเกณฑ์ลัคนาฟังคลิปพลังงานรวมๆดวงความรักคนโสดนี้ไปได้เลย เดี๋ยวเราจะมาบอกว่าช่วงวันเวลาไหนนะคะ สมพงษ์ในเรื่องราวของความรัก ราศีใดหนอที่จะเข้ามาทำให้หัวใจของคุณนะคะ ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์กุมภารักนี้มีความสุขนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ฟังแล้วเปิดใจกว้างๆเป็นเพียงภาพรวมเท่านั้น เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพลังงานใดสมพงษ์สัมพันธ์กับผู้มาเจอคลิปนี้ด้วยความบังเอิญนะคะ จากนักพยากรณ์วาสนา Amazing Tarot สวัสดีค่ะมาแล้วนะคะ กับดูดวงคนโสดชาวราศีมังกรนะคะกุมภาพันธ์เดือน2นะคะ ปีพุทธศักราช 2569 ใจเหงาใจบางจนราศีไหนคะ พุ่งเข้ามาหายเหงาเลยละทีนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพื้นดวงความรักของคุณในช่วงของเดือน2กุมภาเดือนแห่งความรักนี้เป็นอย่างไร และคนที่เกิดในแต่ละวันนะคะคนที่เกิดวันจันทร์ไปจนถึงคนวันอาทิตย์ พลังงานความรักของคุณโดดเด่นแค่ไหน และราศีอะไรที่พุ่งเข้ามาในรอบนี้ ช่วงวันที่เวลาอะไรหนอที่จะเป็นพลังงานที่ดีขึ้นสำหรับดวงความรักที่เป็นกราฟพุ่งที่สุด แน่นอนค่ะ วันนี้นะคะเรามาว่ากันที่พื้นดวงกันก่อน พลังงานพื้นดวงของคุณนะคะ เต็มไปด้วยเรื่องราวของความตั้งใจที่อยากจะให้ชีวิตพุ่งเป้าไปที่เรื่องการงาน เรื่องการเงิน เรื่องวิถีชีวิต ต้องใช้คำว่าภาพรวมส่วนใหญ่ของคนที่เป็นราศีมังกรเนี่ย จะมองความรักไว้เป็นเรื่องที่รองนิดหนึ่ง ให้ตัวเองได้สำเร็จในบางเรื่องหรือแผนการเป้าหมายในต้นปีให้บรรลุไว้ก่อนนะคะ แสดงว่าคุณมีอะไรทำมากมายจนหันเหความสนใจเรื่องราวของความรักไว้เป็นเรื่องรองๆแต่อย่างไรก็ตามค่ะ เรามาเจาะกันดีกว่าว่าคนแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไร ในช่วงของเดือนกุมภานะคะ ชาวราศีมังกรที่เกิดวันจันทร์ พลังงานของความรักของคุณพุ่งดีมากๆเลย และดีกว่าคนวันอื่นๆด้วยซ้ำไป คุณมีเกณฑ์นะคะที่อยู่ในตำแหน่งของคนสนใจคนแล้วคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ เมื่อมีคนสนใจมากๆ ก็จะส่งผลให้คุณมีโอกาสได้เป็นผู้ตัดสินใจเลือกความรักใดความรักหนึ่งเกิดขึ้น หรือช่วงเดือนนี้คุณอาจจะเต็มเปี่ยมไปด้วยช่วงเวลาของความ เรียนรู้การพูดคุยหรือการพูดต่อเนื่องมาจนถึงเดือนนี้ และสุดท้ายคุณก็มองว่าใครหนอที่จะพิชิตใจคุณได้ คุณอยู่ในตำแหน่งเกณฑ์ของความรักและก็มองความรักเป็นความรู้สึกทางใจ คุณใช้ความรู้สึกตัวเองเป็นที่ตั้ง เอาความถูกใจเป็นที่ตั้ง และบางทีภาพลักษณ์อาจจะเป็นตัวเด่นที่ทำให้ เป็นผลลัพธ์ของการให้คำตอบของใจคุณก็ได้ อย่างไรก็ตามคุณเป็นผู้เลือกจงเลือกในสิ่งที่ดีที่สุดค่ะสำหรับคนวันจันทร์ คนที่เกิดวันอังคารราศีมังกร ในภาพรวมของเดือนนี้นะคะ คุณมีเกณฑ์ความรู้สึกวกวนกับความสัมพันธ์เก่า รู้สึกคิดถึงความรักความทรงจำเก่าๆ ความผูกพันที่ยังตัดไม่ขาด อาจจะเป็นเพราะว่าคนวันอังคารอาจจะมีช่วงเวลาของการเพิ่งเลิก หรือเพิ่งห่าง หรือกำลังทะเลาะกัน อาจจะมีคำพูดที่รุนแรงในการขอเลิกขอห่างก็ได้ แต่คุณยังเลิกกับเขาไม่ได้ ต่อให้เลิกกันนานแค่ไหนคุณก็ยังคิดถึงเขาอยู่ คุณจะเป็นฝ่ายเดินเข้าไป ให้เขาได้เข้าใจความรู้สึกของคุณ หรือพูดง่ายๆ คุณจะเป็นฝ่ายทำให้ความรักกลับมาอีกครั้ง ดังนั้นคนวันอังคารจะไปโฟกัสที่เกณฑ์รักเก่าค่ะ และคุณจะเป็นผู้ทำมันให้กลับมาเป็นเหมือนเดิม แต่ก็อยู่ที่ว่าคุณจะทำสำเร็จหรือเปล่า มันเป็นเรื่องของคนสองคนที่จะต้องพูดกันใหม่ทั้งหมดเลย ความรู้สึกที่มันบาดหมาง ความรู้สึกที่มันร้าว มันย่อมส่งผลให้ทุกอย่างไม่เหมือนเดิม แต่ก็เอาใจช่วยค่ะ มาต่อนะคะ คนที่เกิดวันพุธกลางวันพุธกลางคืนราศีมังกร ทีนี้เรามาดูคนวันพุธนะคะ ในภาพรวมพลังงานคุณมีเกณฑ์เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่ ด้วยหัวใจที่แบบสดใสเลย การเริ่มต้นความรักครั้งนี้มีโอกาสได้เจอกับพลังงานใหม่ๆ คนใหม่ๆ connection สังคม เพื่อนกลุ่มใหม่ เป็นอะไรที่คุณได้แต่งเติมสีสันให้กับชีวิตอีกครั้ง ด้วย คนแปลกหน้าที่กลายมาเป็นความรักความสัมพันธ์ กลายมาช่วยเหลือหรือมีกิจกรรมที่ชอบทำอะไรร่วมกัน แล้วมาเจอกันด้วยความบังเอิญค่ะ เป็นความรักที่ดีที่มีโอกาสนับหนึ่งเริ่มต้น คุณกับเขามีความชอบเหมือนกัน แต่อาจจะมีลักษณะบางสิ่งบางอย่างนิสัยใจคอมีความต่างกัน แต่เป็นความต่างที่ตื่นเต้น พร้อมที่จะเรียนรู้ ดีใจด้วยค่ะ คนวันพุธกับความรักที่กำลังเกิดขึ้น ไปต่อค่ะ ในพลังงานของคนที่เกิด เห็นนะจันทร์อังคารพุธพฤหัสนะคะ คนวันพฤหัสบดีนะคะ พลังงานความรักของคุณนะคะ ค่อนข้างอยู่ในเกณฑ์การเดินทาง คนวันพฤหัสจะพบความรักจากการเคลื่อนที่ เคลื่อนดวง เคลื่อนย้าย อาจจะเป็นการเคลื่อนย้ายด้วยงาน การเคลื่อนย้ายโยกย้ายสถานที่ การเปลี่ยนที่อยู่อาศัย การเดินทางท่องเที่ยว การเดินทางอะไรก็ตามที่ไปยังที่แปลกใหม่ หรือในวิถีชีวิตของคุณ การไปอยู่ในกิจกรรมใหม่ๆ การได้พบปะผู้คนใหม่ๆ การได้ไป ร่วมกิจกรรม การได้ไปเรียนเทคคอร์สอะไรก็ตาม ทำให้คนวันพฤหัสพบเจอเส้นทางความรัก แต่มันทำให้คุณตัดสินใจยากค่ะ เพราะพลังงานความรักเล่นงานคุณในเดือนนี้ด้วย ทางเลือก นั่นหมายถึงคุณมีเกณฑ์นะคะ คนวันพฤหัสจะต้องมี2เกณฑ์ที่เด่นๆ คือ 1 รักเก่ากลับมารักใหม่กำลังเกิดขึ้น เจอ2ทางที่คุณจะจำเป็นต้องเลือก กับ 2 เกณฑ์ที่2 รักใหม่ก็มา รักใหม่ก็มา นั่นหมายถึงคุณมีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้าหาคุณมากกว่า1คน ดังนั้นคุณมีสิทธิ์ที่จะต้องเลือก และพลังงานของความรักของคุณอาจจะโดดเด่นด้วยคนที่ทำงานเกี่ยวพันกับการเดินทางไกล การเดินทางหรือคนต่างชาติต่างภาษา หรืออาจจะเป็นกลุ่มคนที่เป็นงานข้าราชการ คนที่มียศถาบรรดาศักดิ์มีเครื่องแบบนะคะ มีตำแหน่งหน้าที่ขึ้นลงตามยศตามขั้น อันนี้ก็มีโอกาสที่จะพบเจอความรักค่ะ เอ๊ะ ใครจะได้เจอนักเรียนนายร้อยหรือเปล่านะคะ ไปต่อค่ะ คนที่เกิดวันศุกร์นะคะ คนวันศุกร์ชาวราศีมังกร พลังงานความรักของคุณเจอบททดสอบที่ยุ่งยากใจค่ะ คนวันศุกร์จะเจอความรักที่มีความซับซ้อน เป็นความรักที่อาจจะเจอหรือเกี่ยวพันกับคนที่มีเจ้าของ ซึ่งส่งผลให้ความรู้สึกของคุณเนี่ยแย่เลย เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะกว่าคุณจะรู้ความจริงคุณก็รักเขาไปแล้ว มันจึงเป็นบททดสอบว่าคุณจะตัดใจจากเขา หรือจะทำให้เรื่องมันเลยเถิดไปเดินหน้าต่อไปเพราะความต้องการ อันนี้ถ้าใครเข้ามาในช่วงของความรัก คนวันศุกร์จะต้องดูให้ดีๆ ว่าเขาโสดจริงหรือเปล่า เขาไม่มี ความรักความผูกพันอะไรที่ติดค้างอยู่ ถ้าเขาเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายเขาเคลียร์กันแล้วหรือยัง นะคะ เพราะฉะนั้นคนวันศุกร์ต้องระมัดระวังความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนนะคะ มันยากมากๆ แล้วมันจะทำให้คุณยุ่งยากหัวใจสุดๆไปเลย ต้องระวังค่ะ ไปต่อค่ะ คนวันเสาร์นะคะ พลังงานของคนวันเสาร์คุณจะเจอความรักความสัมพันธ์ที่มีความต่างกันเรื่องของตำแหน่งหน้าที่ หรือมีความต่างกันเรื่องของเงิน ไม่ค่อยเรื่องอายุไม่ใช่สำคัญนะคะ มันสามารถที่จะกลมกลืนได้ แต่คุณอาจจะเจอคนที่ คือมันอยู่ที่คุณเนาะคนวันเสาร์บางทีคุณอาจจะเจอคนที่มีมากกว่าคุณมากๆจนคุณรู้สึกว่าเขาไม่น่าจะสนใจเรา หรือคุณอาจจะมีทรัพย์สินมากแต่คุณอาจจะไปรักคนที่มีน้อยกว่าคุณก็ได้ นะคะดังนั้นคนวันเสาร์พลังงานของคุณจะไปเทแบบ2อย่างเนาะ รักคนที่มีความต่างเรื่องของฐานะกับ2คุณไปรักคนที่เขาทำงานแบบบาร์โฮสแบบอุ้มชูแบบเลี้ยงดูเลี้ยงได้แต่ตัวแต่หัวใจคุณเลี้ยงไม่ได้อ่ะนี่มันอยู่ที่คุณแล้วนะคะคนวันเสาร์นะคะว่าคุณจะเป็นพลังงานแบบใดแต่ให้คุณรู้เอาไว้นะคะ ไม่ว่าความรักอะไรจะเกิดขึ้นความต่างหรือการขับเคลื่อนด้วยทรัพย์ขับเคลื่อนด้วยการเงิน ขับเคลื่อนด้วยการอุ้มชูและเลี้ยงดูมักจะไม่ถาวรมันมีแต่เกาะกินทำให้ทรัพย์สินคุณล่อยหลอหม่นหมองไป แต่ถ้าคุณเป็นฝ่ายมีมาก คุณเข้าไปอุปถัมภ์ค้ำคูณเขามันก็จะมีระยะเวลาของการช่วยเหลือและอุปถัมภ์อยู่ดีดังนั้นความรักช่วงเวลานี้คนวันเสาร์จำเป็นต้อง เรียนรู้ดูใจกับใครก็ตามต้องดูถึงหน้าภาระของเขาด้วยภาระของเราด้วยเพื่อให้ความรักของเรามันไม่ไปเลิกเอาปลายทางอ่ะอันนี้ก็เลยบอกคนวันเสาร์ไว้นะคะมาต่อค่ะคนวันอาทิตย์ราศีมังกร คุณเป็นคนตรงไปตรงมาในช่วงของเดือนนี้เข้าใจและรู้ว่าตัวเองต้องการความสัมพันธ์แบบใดคุณเป็นคนที่ต้องการความสัมพันธ์แบบรักเดียวใจเดียวตรงไปตรงมาซื่อสัตย์ไม่คดโกงนะคะทั้งต่อหน้าและลับหลังคุณมีคุณสมบัติเพียงอย่างเดียวขอให้คนรักของคุณน่ะซื่อสัตย์ต่อคุณพูดจริง รู้สึกและกระทำต่อคุณด้วยความจริงใจนี่คือสิ่งที่คุณต้องการแต่ถ้าใครมาเคลือบแคลงมาเจ้าชู้มาแบบไม่จริงใจคุณตัดทิ้งทันทีดังนั้นคนวันอาทิตย์ไม่พูดพร่ำทำเพลง ถ้าดีคบถ้าไม่ดีเลิกถ้าไม่รู้สึกอะไรเลยไม่อยากคุยก็ไม่คุยเลยคนวันอาทิตย์ชัดเจนตรงไปตรงมามีโอกาสได้พบรักกับคนอายุมากกว่าค่ะ และเป็นคนอายุมากกว่าที่ไม่โรแมนติกแต่เป็นคนที่ มีศีลที่ดีอ่ะเป็นคนที่ ไว้ใจได้มั่นคงตรงไปตรงมาถือว่าพบรักกับคนที่มีศีลสมบูรณ์แบบ ในระดับที่ศีลเสมอกับคุณด้วยก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้ทีนี้เมื่อเราดูแล้วนะคะถามว่าอุ้ยใครลัคกี้ที่สุดในด้านความรักนะคะชาวราศีมังกรอาจจะน้อยคนหน่อยนะคะถ้าเอาแบบลัคกี้มีความสุขจริงๆนะคะต้องยอมรับว่า เอาที่สุดเลยก็คือคนวันพุธ คนวันจันทร์ และคนวันอาทิตย์ค่ะ นั่นแหละค่ะคือความรักที่น่าจะมีโอกาสได้สัมผัสแล้วก็อบอุ่นหัวใจ แต่คนที่จะเจอแฟนที่ไม่โรแมนติกเลยนะคะคือคนวันอาทิตย์ แต่คนที่จะเจอแฟนที่ซื่อสัตย์ตรงไปตรงมาชัดถ้อยชัดคำก็เป็นคนวันอาทิตย์อีกก็ถือว่า ถูกใจหรือเปล่า นะคะมาต่อกันนะคะ เรามาดูจังหวะราศีกันดีกว่าราศีที่โดดเด่นเป็นพลังงานความรักให้กับชาวราศีมังกรในรอบนี้ เป็นกลุ่มคนที่อยู่ในเกณฑ์ธาตุน้ำเป็นกลุ่มคนที่อยู่ในเกณฑ์ธาตุลมค่ะ ได้แก่คนราศีมีนราศีพิจิกราศีกรกฎ ราศีเมถุนราศีตุลแล้วก็ราศีกุม6ราศีนี้จะรักเก่าหรือรักใหม่6ราศีนี้มีอิทธิพลทางใจกับคุณมากๆในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์จ้ะ ทีนี้จังหวะช่วงวันเวลาล่ะ ต้องยอมรับว่าตั้งแต่วันที่1ไปจนถึงวันที่21กุมภาเป็นจังหวะกราฟความรักของคุณพุ่งปรี๊ด มีเกณฑ์สมหวังมีเกณฑ์พูดคุยมีเกณฑ์เรียนรู้ยาวทีเดียวตั้งแต่วันที่1จนถึงวันที่21ค่ะ หลังจากนั้นก็จะเป็นจุดผ่อนของความรักของคุณที่ไม่ค่อยกราฟสูงสักเท่าไหร่ก็ถือว่า21วันนี้ใช้ความรู้สึกให้เต็มที่มีความสุขกับเรื่องราวของความรักค่ะ แต่ถ้าใครรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยถูกบล็อกถูกปิดกั้นมีความรักครั้งใดไม่เคยประสบความสำเร็จเลยแนะนำนะคะว่าปล่อยใจผ่านเดือนนี้ไปไม่ต้องไปมองคนที่เขาได้กุหลาบไม่ต้องไปมองคนที่เขาโพสต์ภาพให้มองว่าเรากำลัง ยินดีไปกับเขามองให้เป็นภาพรวมๆของฤดูกาลแห่งความรักในเดือนแห่งความรักไปส่วนตัวของคุณนะคะ ให้เน้นการใส่เครื่องประดับที่มีสีสันสีพาสเทลเสื้อสีพาสเทลอ่อนๆนะคะเครื่องประดับนะคะหินสีหินมงคลใส่ได้เลยค่ะ อาจจะเสริมในเรื่องราวของความรักแล้วก็ความสัมพันธ์ที่ดีด้วย นี่คือภาพรวมเด่นๆของคนแต่ละวัน 2 ธาตุราศีที่เป็นความรัก และพลังงานของคุณ จริงๆแล้วคุณไม่เหงาหรอกเดือนนี้คุณเฉิดฉาย คุณสบายๆ คุณมองโลกบวกอยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นเพียงต้นปี แค่คุณรู้สึกว่าคุณยังไม่ได้ทุ่มเทกับความรักสักเท่าไหร่ ดังนั้นภาพรวมช่วงเวลานี้มันยังชิลสำหรับคนราศีมังกรอยู่มากค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนเราราศีมังกรด้วยกันนะ ใครมีความสุขก็มีความสุขไปนะ ส่วนใครไม่มีความแบบไม่มีแฟนนะ เราก็เฮฮากับกิจกรรมที่เรารู้สึกมีความสุขแทนได้ค่ะ วันนี้คงต้องลาไปก่อนกับเรื่องราวพลังงานความรักกับชาวราศีมังกรในช่วงของเดือน 2 กุมภาพันธ์ กับนักพยากรณ์วาสนา Amazing Tarot แชร์คลิปคนโสดเป็นพลังงานให้คนโสดได้พบเจอคนที่แชร์คลิปนี้บางทีเกิดการปะติดปะต่อพูดคุย มีการคอมเมนต์ใต้คลิปคนโสดเป็นความรักมาแล้วเกิดขึ้นแล้วค่ะ ในช่องนักพยากรณ์วาสนา Amazing Tarot หวังว่าความรักของคุณอาจจะเกิดขึ้นในบัดดลครั้งนี้จากการคอมเมนต์ใต้คลิปนี้หรือการแชร์คลิปออกไป วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ